นัตโมพุทธายะนัตโมพุทธายะพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้บูชาขอกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์น um ัคคือพระกกุสันโธพระกุศลโทพระโกนาคมโมพระโกนาขัมโมคุณพระพุทธกัจจสปะคุณพระพุทธกัจจสปะพระโคตมัตพระโคตมัตยะัมสีริยะเมตยะ ทัตไตรรัตนยานพระพุทธเจา้าทรงมีพยานแก้วประเสริฐสามอย่างคืรรอ,อหนึ่งอนอุเพนิวาสานุสติยานอุนิาสารุาตสตนึกความรู้ทีราลึกชาติได้เท่า้ จำนวนจำกัดไม่มีจำนวนจำกัดสองสองยูตูปปาตยานยูตูปปาตยานยานนึกความรู้การสัตว์โลกทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลายไม่มีประมาณไม่มีประมาณสามสามอสวรคยขยานสวรรค์ขยันยานด้วยความรู้ยานนึกความมีธรรมในจิตมีธรรมในจิตบริสุทธิ์แจ่มใสบริสุทธิ์แจ่มใสเจ้าจงมี สวีบรมีสว่างดุจดังพระอาทิตย์ดังพระอาิตเชือกนดังดวงจันรเนดังดวงจันท์ด้วยการที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย้พรธเจาทั้งหลายกวสจวาจานี้ขอความสวัสดีมีช้รควาวัดปรากฏบังเกิดักิอัตรายทั้งหลายทงหายเบียเบียนบชา่ได้มาเบียดเบียนบีชาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ู่ในแวดวงแห่งพรัตนตรัยมณีนพรัตมณีทพรัตพุทธเจ้าทรงมีพุทธสมบัติเป็นมานแก้วก้าประการมีเพชรมีเพชรมีมณ no ี รกรดทักทีมเป็นต้นคือการที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระนวโรคุณธรรมแสดงถึงมัรคสี่ผลสี่สิบพันหนึ่งคืออักษรวิสุโลสุสักพุทะ เพาะจงบังเกิดปรากฏขอจงบังเกิดปรากฏเป็นฉาดแก้วเป็นฉาดแก้วจำที่ข้าพิริ้าทั้งหลายจำที่ข้าพริยะทั้งหลายอธิษฐานว่าอธิษฐานว่าเพระฉาดนี้เพระฉาดนี้จงเป็นมณีนุปรัตจงเป็นมณีนุปรัตตมุ่งมั่นถวายมุ่งมั่นถวายปรุปัสสาสดาปรุปัสสาสดาประเสริฐผู้ประเสริฐทำเลิศในแดนไตรทำเลิศในแดนไตรโปรดบันโดลบันดาลให้โปรดบันดนบันดาลให้ จอมไทยทันวิกราชาอมไทยทั้างอาณาประชาราชนิราทุกดับเข็นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขยูรเ็เป็นสุขทิวาวานทุกิวาวานอิรัติการนั้นด้วยเถินดสีสะอสระสีสะหัสสุขธรรมาสุขธรรมาพุทธองค์ทธองค์เนรมิตมือได้สเนรมิตมือได้ กุจจะค้าทีระจาทรงแจกแจงแสดงธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์แปดหมืนสีพนพระสูตรม็วิในก็วิในัยระปรมัต พะพุาผู้รู้เป็นผู้รู้ืนผู้นเปิดบานผู้เานทรงแจกแดงแสดงธรรมทงแจกแงแสดงทายอย่างสัตว์ประศัตทงร้ายอสัตว์ัถึงหลายทันผู้ใดได้รับธรรมท่านผู้ใดมเป็นอริยบุคคลย่อมเป็นเป็นพระสังโฆเป็นเนืขอนาบุญของโลกแยกธาพุมโนนะแกธาุมโนนะพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ูชาขอบูชาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์บูชาทั้งห้พระองค์นการระบัดิยิีนการบัดอยและขอให้พระพุทธเจ้าปรานมหาจะกรพัดรดิ ที часов, time, okay. ่ธรรมญาชมภูพีร like ิธานุภาพมากมีริธาภาพมากขอกายทิพย์ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอกายทิพย์ของข้าพุทธเจ้ามาจงบังเกิดเป็นองค์มหาจักรพรรดิจงบังเกิดเป็นองค์มหาจักรพรรดิเชรษฐีเศรษฐีพระพุทธรูปพระนาคเมรุพระแก้วบารกฎวางทรงเครื่อง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้ารรมสัตว์ตาพระอเยสงฆ์ทั้งหลายพระอเยสงขันธีทานังขันธีทานังแสงสว่างทั้งหลายแสงสว่าจากกายทิพย์จากกายทิพระพุทธเจ้าขอบูชาแสงสว่างทั้งหลายแสงสว่างที่ปรากฏในจักรวาลที่ปรากฏในจักรวาลนี้ วรรังกันทังวรังคันธังของหอมทั้งมวลของหอมทั้งมวลไปศรีทั้งหลายไปศรีทั้งหลายเทพยดารักทั้งหลายเทพยดารักทั้งหลายโมทนาโมทนาพรบูชาพระพุทธระธรรมพระสงฆ์พรบูชาพระพุทธระธรรมพระสงฆ์อุจจบูชาอุจจบูชามหาเทชวันโตมหาเทชวันโต ุ<พ>าพาพักการบูชาพระพุทธเจ้าขอบยงเกิดเป็นเดชาลภาพัก,พนกพในชนะค่าศึกัตรู

สว่างที่ปรากฏในขณะนี้ยุงปรากฏบังเกิดในจิตของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเวรเวพระพุทธพระธรรมพระสงค์สักการระบัดเราาดดืงนี้ด้วยเถิด เังท้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระศิวลีบูชารีเลิศทั้งลาสการะเป็นที่รักที่นาวดาและมนุษย์ทั้งหลายปัจอุปันศักด์ทั้งหลายได้เดมาเปียนเปียนบีชา พระหังวันพามิธูรุรโตพระพุทธเจา้าทั้งหลายขอบูชาสังเวชนียสถานนัได้แก่ที่ประูตน นิกธาตุพระอรหันตธาตุของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตทั้งหลายมาปราบไหว้บูชาที่รอยพระพุทธบาทซึ่งปรากฏทั่วไปในชมพูสวีแผ่นีิด้วยการที่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย าจานี man, ้รอบความสวัสดีมีชังความสวัดีมีช้ยนนเกินขปเกินอบูชาขอบูชาเกสาธาตุเจาาจรสัมมาสัมพุทธเจ้าสดพระมาารเจดีย์ หลายหังวันธามิสัมปะโสสิ่งนัใดก็ตามที่เนี่ยเรยกระพุทธธรรมประสงค์มีพระพุทธรูปือเป็นที่เคารพสการะมันได้แก่แก้วมรกค พุทธชินราชพุทธชินศีพุทธิหสิงตลอดจนพระพุทธรูปทั้งหลายการปรากฏทั่วไปในแดนดินชมพูทวีปนี้แล้ะขอบูชามหาธาตุเจดีย์ได้แก่มหาธาตุเจดีย์ดอยสุเทพธาตุจงทอง ้าพนครรีธรรมราชนครผมเจดีเป็นต้นพ้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอบูชาไี่เสียและเก้าะขออ้างสัตยาที่สถานและขออ้ตยาที่พระพุทธเจ้าเสด็จทำมาตั้งแต่อดีตชาติใด้พบเพนทานลักษาศีลและรักษ และทําการภาวนาจอ้วงบังเกิดเป็นแสงสว่างแห่งอุ่นรวมกับแสงสว่างแห่งอุ่นหองวับพุทธธรรมประสงค์สภคดิตว์เทวดารักทังหลายพุทธะธรรมะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยเสียระก้าว